มาเรามาต่อกันที่ข้อ 3 นั่นเองนะครับ ข้อ 3 นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเซตนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเลขสามัญไม่ออกเซตนะครับ แต่ปีนี้ออกเป็นปีแรกนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะออกด้วยกัน 2 ข้อนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเนาะ น่าจะออกด้วยกัน 2 ข้อ เรามาดูกันดีกว่าครับ เรื่องเซตเป็นบทแรกเลยนะครับที่เราเรียนกันตอนม.4 นั่นเองนะครับ ก็เขาก็บอกว่าให้ U เป็นเอกภพสัมพัทธ์นะครับ ถ้ากำหนด U เป็นเอกภพสัมพัทธ์แล้วก็มี A B C ให้เราทำการวาดช่องเจ็ดสีก่อนครับ ให้เราทำการวาดช่องเจ็ดสีก่อนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ครอบด้วยเอกภพสัมพัทธ์นะครับ หรือ U นั่นเองเนาะU นะครับ แล้วเขาก็บอกว่า A intersect B เท่ากับ B intersect C เท่ากับ A intersect C เท่ากับ A intersect B intersect B A intersect C นะครับ ลิ้นพันกันอีกแล้วนะ มา แล้วก็เขาไม่บอกมาใช่ไหมว่าจำนวนเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ไม่บอกมานะครับแต่บอกว่ามันเท่ากันมาเฉยเขาบอกว่าส่วนไหนเท่ากันครับ เขาบอกว่าส่วนตรงนี้นะครับเท่ากัน นี่ตรงนี้มันเท่ากันเลย มีตรงนี้นะครับ มีตรงนี้เท่ากับตรงนี้นะครับ แล้วก็เท่ากับตรงนี้ แล้วก็เท่ากับข้างในนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ A n ของ A เท่ากับ n ของ B เท่ากับ n ของ C แต่อันนี้บอกจำนวนมาครับก็คือ 10 เนาะแต่เราก็ยังทำอะไรไม่ได้ยังวาดในแผนภาพเวียนไม่ได้นะครับ แล้วเขาบอกว่า universe เนี่ยกำหนดให้ universe เป็น 30 แล้วก็ universe เป็น 30 นะ เท่ากับ 30 นะครับ โน้ตไปก่อนเนาะ แล้วก็เขาบอกว่า N A union B union กับ C complement นั่นเอง อันนี้วาดยังไงครับ มันคือ A union B union C ใช่ไหม แล้วก็ไม่เอา A union B union C ครับ ก็คือ complement นี่คือไม่เอาใช่ไหม ก็แปลว่าเอาแค่ด้านนอกนะครับ แปลว่าเขาบอกมาว่าด้านนอกเนี่ยคือ 6 เนาะ นี่คือโน้ตเหมือนเดิมนะครับ ด้านนอกคือ 6 แปลว่าไอ้3ตัวเนี้ยรวมกันได้เท่าไหร่ครับ เนี่ยไอ้3ตัว เนี่ย3ก้อนนี้นะครับ รวมกันได้เท่ากับ 24 ใช่ปะ24 มาจากไหนครับ มาจาก 30 ลบ 6 เนาะก็น่าจะเข้าใจกันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเลย สูตรแรกที่เราต้องใช้นะ มันคือสูตร N A intersect B ป่ะ เอ้ย N A U B U C นะครับ เท่ากับบวกเดี่ยวลบคู่บวกตองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคนงงคืออะไร เดี๋ยวก็จะรู้นะครับ เดี๋ยวเขียนเสร็จก่อนเนาะ บวกเดี่ยวลบคู่บวกตอง เท่ากับ N A U B U C เรารู้เนื้อนี่ N A U B U C เท่ากับเท่าไหร่ครับ 24 เท่ากับบวกเดี่ยวคือ N A บวก N B บวก N C นี่คือเดี่ยวถูกปะเนาะ มันคือเดี่ยวๆนะครับ ก็คือเดี่ยว แล้วก็ลบคู่ คู่คือเอามา intersect กันนะครับ เป็นคู่คู่ก็คือ A intersect B ลบ A intersect C เนาะ C ลบ N B intersect C นะครับ แล้วก็บวกตองก็คือ N พื้นที่ไม่พอ N A intersect B intersect C ขอมาเขียนต่อด้านล่างนะครับอันนี้ขอย้ายไปฝั่งนี้เนาะ กระดาษมีอยู่จำกัดนั่นเองนะครับ อะไร บางคนมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยว ทำหน้า น่าจะมองเห็นกันนะครับ ขอย้ายฝั่งนิดนึง มาลงตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือสูตรนั่นเองเนาะ สูตรประจำใจนะครับ นี่ก็บวกไม่พอก็เอาไว้นี่เนาะ แล้วเราก็จะได้ว่า NA บวก NB บวก NC เท่ากับเท่าไหร่ครับ โจทย์ให้มาแล้วครับ เขาบอกว่า NA เนี่ยเท่ากับ NB เท่ากับ NC เท่ากับ 10 นะครับ แปลว่า 3 ตัวเนี้ย เป็น 10 ตัวนี้ก็เป็น 10 ตัวนี้เป็น 10 รวมกันเป็น 30 เนาะนะครับ แล้วก็ A intersect B intersect B เขาบอกว่า A intersect B เท่ากับ B intersect C ถ้าเราให้ A intersect B เป็น x A intersect C ก็เป็น x นะครับ B intersect C ก็เป็น x เพราะมันเท่ากันไง ถูกปะจากช่องตรงนี้นะครับ ที่เขาบอกว่ามันเท่ากัน แล้วก็ยังมีตัวหนึ่งเท่ากันอีกครับ ก็คือ A intersect B intersect C เนาะ นี่เขาบอกว่าก็เท่ากับตัวนี้ด้วย เพราะว่าตัวนี้ก็เป็น x เหมือนกันครับ ให้เป็น x เราก็จะเขียนสมการใหม่ได้ว่า 24 เท่ากับ 30 เนาะ ลบกับ 3x นะครับ บวกกับ x ถูกปะไอ้3ตัวนี้ลบ x ลบ x ลบ x แล้วก็บวก x ก็ได้ ลบ 3x บวก x เนาะ ก็คือ2ลบ 2x นั่นเองนะครับ ก็จะแก้สมการได้เป็น 24 ลบ 30 เท่ากับลบ 2x นะครับ หรือ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ มันคือลบ6นะครับ ส่วนด้วยลบ2เนาะ ก็จะกลายเป็น 3 นั่นเองนะครับ เราก็ได้มาแล้ว x เท่ากับ3แต่อันนี้เขาไม่ได้ถามว่า x เท่ากับ3ครับ เขาถามว่าอะไร มาดูที่สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ก็ถามว่า ใช้สีเหมือนกันเนี่ยไม่เอา เขาถามว่า A union B จำนวนของ A union B intersect กับ C complement คืออะไร แล้วก็มาวาดแผนภาพเหมือนเดิมครับ วาดคร่าวๆนะ วาดแผนภาพคร่าวๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วาดคร่าวๆ ถามว่า A union B เนี่ย อันนี้คือ A union B นะครับ intersect กับ C complement C complement คือยังไงครับ เขาว่าแยกนะครับ C complement คือไม่เอา C ถูกปะ แต่เอาข้างนอกด้วยนะครับ แปลว่า intersect กัน แปลว่าเอาแค่ส่วนตรงนี้ครับ เราวาดให้ใหม่นะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ ก็วาดภาพก็จะลำบากนิดนึงนะครับ <laughs> โอเค ก็อันนี้เป็น A B C ดีกว่า อันนี้ผมลืมเขียนให้นะครับ ขออภัยนะครับ ลืม A B C นะครับ เขาถามแค่ตรงนี้ถูกปะตรงนี้นะครับ เพราะว่าแผนภาพมาแล้วเราก็จะเข้าใจภาพมากขึ้นนะครับ ว่าเขาถามอะไรเนาะประมาณนี้นะครับ เขาถามแค่ตรงนี้ คือไม่เอา C เลยนะครับ คราวนี้เราทำยังไงครับ เราได้ x แล้วเท่ากับ 3 ใช่ปะก็คือเขากำลังจะบอกว่าตรงเนี้ยเท่ากับ 3 นะครับ x เท่ากับ 3ถ้าเราให้ a intersect b intersect c เป็น 3 นะครับ แปลว่าตรงกลางเป็น 3 ถูกปะแปลว่าข้างนอกเป็น 0หมดเลยครับ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าเขาบอกว่าตรงเนี้ย เดี๋ยวขอมาวาดตรงนี้ดีกว่าเนาะ แผนที่อันนี้มันวาด ไม่ใช่แผนที่ ภาพนี้แผนภาพเวนี้มันวาดง่ายกว่านะครับ มันใหญ่กว่าเนาะ3 ข้างนอกจะเป็น0หมดเลย ทำไมถึงเป็น0ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ก็เพราะว่าตรงเนี้ยเขาบอกว่า A intersect B รวมกันเท่ากับ 3 ถูกปะแล้วตรงนี้เขาบอกว่า A intersect C ก็รวมกันเท่ากับ 3 เนี่ย เพราะเราได้มาแล้วไงว่า x คือ 3 แปลว่าตรงนี้เท่ากับ 3 นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น 3 เนาะแปลว่าเท่ากับ 3 แปลว่าด้านนอกเป็น0หมดเลยครับ แล้วคราวนี้ NA จะเป็นเท่าไหร่ล่ะ NA เขาบอกว่าทั้งหมด NA เป็น 10 ถูกปะแล้วเอา 10 ลบกับ 3 นี้นะครับ แปลว่าตรงเนี้ยเป็น 7 แล้วก็ NB ก็เป็น 7 เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วเนาะ เขาถามแค่ตรงสีส้มใช่ไหมบริเวณสีส้ม 7 7 แล้วก็ 0 ก็เอามาบวกกันตอบ 14 ครับ n ก็ตอบเลย 4 ตรงนี้เลยนะครับ เท่ากับ 14 ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็ถือว่าข้อนี้ก็ค่อนข้าง ถ้าใครเข้าใจ concept ถือว่าไม่ยากมากนะครับ แต่ถ้าใครไม่เคยเจอจะยากมากเลยนะครับ โจทย์แนวนี้เนาะ โอเค ก็สำหรับ episode นี้ก็ลากันไปก่อนเนาะนะครับ ก็เจอกันใหม่ข้อหน้า บ๊ายบายครับ